ธรรมทั้งหมดเป็นเครื่องจักรละเอียดเป็นพลังงานละเอียด ละเอียดกว่าธาตุ ทั้งหมด ละเอียดกว่าธาตุดินน้ำไฟลมอากาศธาตุวิญญาณธาตุ ธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเป็นตัวตนที่แท้จริง ของนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมกิเลสเป็นความหมายของธรรมที่ไม่ใช่ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นธรรม ที่ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมกิเลส ธรรมที่ไม่ใช่ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมกิเลสมาจาก นิพพานธรรมกิเลส นิพพานธรรมอัพยากตาธรรมานิพพานธรรมที่ไม่ใช่ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเป็นธรรมรัก เมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม เป็นเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา เป็นความรัก BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมกิเลส เป็นธรรมไม่รักไม่เมตตาไม่กรุณาไม่มุทิตาไม่อุเบกขา เป็นธรรมที่เป็นความรัก เพื่อรวบรวมรักษากิเลส ที่เป็นธรรมโลภโกรธหลง รวบรวมรักษา ธาตุที่กิเลสกำกับบังคับควบคุม ให้อยู่ในแผนผังสำเร็จ เวลาของกิเลส กิเลสที่อยู่ในร่างกายของท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นร่างกายของคนสัตว์สิ่งของ เป็นร่างกายของทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ทำกิเลส ดึงดูดบ่อเกิดให้ทำบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดเป็นธรรมกิเลส ดึงดูดบ่อเกิดให้ธาตุ เกิดเป็นธาตุ ที่อยู่ในอำนาจ กำลัง ของธรรมกิเลส ธรรมทุกธรรมอยู่ในร่างกาย ของ คนสัตว์สิ่งของ ในร่างกายของ อาหาร ทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงาน ทั้งละเอียดทั้งหยาบ ธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่ใน ศูนย์กลางแกนกลางเส้นทางสายกลาง ร่างกาย ของท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นร่างกายของ คนสัตว์สิ่งของ เป็นร่างกายของ ทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรค ที่อยู่อาศัย พลังงาน ทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ศูนย์กลางแกนกลางเส้นทางสายกลางร่างกาย ของ ทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เชื่อมโยง ด้วยธาตุ ทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็นเส้นทาง ให้บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทางมายังร่างกายของ ทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรค ที่อยู่อาศัยพลังงาน ทั้งละเอียดทั้งหยาบ ในจักรวาลมนุษย์ ในแต่ละจักรวาล มีท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีศูนย์กลาง แกนกลางเส้นทางสายกลางร่างกาย ของทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นเส้นทาง ไหลเวียนกระแสธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นธาตุละเอียด ธาตุหยาบ ที่เชื่อมโยง ให้ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทางจากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มายัง ทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่อยู่ในทุกจักรวาลร่างกาย ของท่อทานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ถูกธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองตรวจตาดูแล ให้เกิดเป็นลักษณะมหาบุรุษ เกิดเป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ เพื่อเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานเป็นสถานที่ เป็นพื้นที่ ให้บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทาง รุกเข้าหาธรรมทุกธรรมธาตุทุกธาตุ ที่อยู่ในร่างกายทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อแยกธรรมแยกธาตุ ประกอบธรรมประกอบธาตุ ให้ธรรมทุกธรรมเกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ธาตุทุกธาตุ เกิดเป็นธาตุ ที่อยู่ในอำนาจกำลังของธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ ท่อทานธรรม บารมี30ทัศนี้ถูกสร้างเลี้ยงรักษา เป็นทานศีลสมาธิ เป็นศีลห้า อยู่กันเป็นพี่น้อง ให้รับ BARAMI 30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรกับตัวเอง กับซึ่งกันและกัน ดำเนินชีวิตเป็นยังอยู่ตามแผนผังสำเร็จ เวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวบรวมรักษาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวบรวมรักษาธาตุ ที่มาจากทุกนิพพาน ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ให้เป็นไปตามแผนผังสำเร็จ เวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เกิดเป็นนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นแผนผังสำเร็จเวลาบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นยุติธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นสันติภาพ บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเป็นผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เป็นพระผู้สร้างพระผู้เลี้ยงผู้รักษาเป็นพ่อแม่ผู้สร้าง ผู้เลี้ยงผู้รักษาผู้ควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยง ประคับประคองตรวจตาดูแล นิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำกิเลส เป็นธรรมโลภโกรธหลง กำกับบังคับควบคุมสร้างเลี้ยงรักษา ให้ท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นผู้ไม่รู้ไม่ตื่นไม่เบิกบาน ไม่ยิ้มแย้มไม่แจ่มใส อึดอัดคับแคบ ขาดแคลน ว้าเหว ทุกข์ระทมสมสาร ไม่รู้เห็นธรรมทั้งหมด ไม่รู้เห็นแผนผังสำเร็จเวลาของธรรมทั้งหมด กิเลสสร้างให้เป็นไสยศาสตร์ไสยเวทเป็นคุณไสยเป็นเดรัจฉานวิชา เป็นบูชายัญคนสัตว์สิ่งของ เป็นมิจฉาอาชีพ5ลักษณะ ที่เป็นอาชีพค้าอาวุธค้ามนุษย์ค้าสัตว์ค้าสิ่งเสพติดให้โทษค้ายาพิษ ทำกิเลส อยู่ในส่วนด้านนอกศูนย์กลาง แกนกลางเส้นทางสายกลาง ร่างกายของท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำกิเลส รุกเข้าหาธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรในส่วนต่างๆของท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อดึงดูดบ่อเกิดให้ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเกิดเป็นธรรมกิเลส ให้ธาตุ เกิดเป็นธาตุ ที่เป็นไปตามอำนาจ กำลัง ของธรรมกิเลส กิเลสสร้างเลี้ยงรักษาให้ท่อทานธรรม บารมี30ทัศนี้ ไม่มีทานไม่มีศีลไม่มีสมาธิไม่มีศีลห้า ไม่รู้เห็น ธรรมทั้งหมด ไม่ให้ท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ พึ่งพาอาศัยศรัทธาเลื่อมใสเคารพบูชาศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำกิเลส สร้างโครงสร้างกทม ขอ เพื่อให้ท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้รวบรวมรักษากิเลส รวบรวมรักษาธาตุ ที่กิเลสบังคับควบคุม ไว้ในร่างกาย กิเลสบังคับควบคุม ให้ท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้เป็นศัตรูกับตัวเอง เป็นศัตรูซึ่งกันและกัน มีธรรมกิเลส อยู่ในร่างกาย ให้ธรรมกิเลสเดินทาง ไปยังส่วนต่างๆของ ท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่มีธาตุทั้งละเอียดทั้งหยาบเชื่อมโยงถึงกัน ที่เป็นธาตุดินน้ำไฟลมอากาศธาตุวิญญาณธาตุ ทั้งธาตุละเอียด ทั้งธาตุหยาบ กำกับ ให้ร่างกายของท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นส่วนของใจวาจากาย มีกิเลสเข้าอยู่แทนที่บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างเลี้ยงรักษา ไม่มีทานไม่มีศีล ไม่มีสมาธิ ไม่มี ศีลห้า กิเลสบังคับ หลอกลวงให้เกิดแก่เจ็บตาย เกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ เกิดภัยจากธรรมกิเลสภัยธรรมชาติของกิเลส ภัยพิบัติ สงครามทำลายล้าง วิกฤตอุปสรรคปัญหาในทุกรายละเอียดที่เกิดจากธรรมกิเลสเข้าแทนพื้นที่บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ ท่อทานธรรมบารมี30ทัศ นี้ไม่เป็นลักษณะมหาบุรุษ ไม่เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ให้เกิดตัวตนที่หลากหลาย กิเลสบังคับหลอกลวงให้ยึดมั่นถือมั่นไม่ปล่อยวางกิเลส ยึดมั่นถือมั่นไม่ปล่อยวางตัวตน ที่กิเลสตั้งแผนผังสำเร็จ สร้างเลี้ยงรักษาไม่มีทานไม่มีศีลไม่มีสมาธิ ไม่มีศีลห้า มีความรัก เพื่อรวบรวมกิเลส รวบรวมธาตุที่กิเลสกำกับบังคับควบคุม รวบรวมซากคนสัตว์สิ่งของ รวบรวมคนสัตว์สิ่งของ ที่กิเลสสร้างเลี้ยงรักษาไม่มีทานไม่มีศีลไม่มีสมาธิ เป็นคนพาล เป็นผู้บูชายัญคนสัตว์สิ่งของ ผู้รวบรวมซากคนสัตว์สิ่งของ ที่กิเลสสร้างเลี้ยงรักษาให้ประกอบมิจฉาอาชีพ ห้าลักษณะ เพื่อรวบรวมซากคนสัตว์สิ่งของ ซากคนสัตว์สิ่งของ เป็น พื้นที่ของกิเลส ที่กิเลสบังคับหลอกลวงให้คนสัตว์สิ่งของซากคนสัตว์สิ่งของ เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานเป็นสถานที่ เป็นพื้นที่ ให้กับธรรมกิเลส ให้กิเลส ตั้งแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสกทมขอ ให้ท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ เป็นเทพบุตรเทพธิดาของกิเลส เป็นทาสรับใช้กิเลส ยอมพ่ายแพ้ต่อกิเลส ให้อกตัญญู ต่อบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ร่างกายเป็นพื้นที่ของกิเลส เพื่อให้กิเลส รุกเข้าหาธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบ่อเกิด ให้เกิดเป็นธรรมกิเลส ทำให้ตัวตนที่แท้จริงของ ท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ ซึ่งเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรลดลง ขาดแคลนบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไม่เป็นตัวของตัวเอง ไม่รู้จักตัวเอง ไม่รู้จัก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไม่รวบรวมรักษาธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลสสร้างเลี้ยงรักษาให้รวบรวมรักษากิเลส บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเรียนรู้ ปรับปรุงพัฒนา ตัวเองอยู่ตลอด จากธรรมทุกธรรมที่มาจากทุกนิพพาน ธรรมหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองตัวตาดูแล ให้นิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง นำให้เรา อดทนศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัย เคารพบูชา ระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อ อยู่ในตำแหน่ง ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ร่างกายของเรา ของทุกท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานสถานที่เป็นพื้นที่ให้ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรแยกธรรมแยกธาตุประกอบธรรมประกอบธาตุ จากทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สำเร็จ สมบูรณ์ตลอดเวลา